ออกโปรคุ้มๆวันอังคารนะครับ โปรวันอังคารนะครับ ราคาเพียงแค่ 199 บาทนะครับ ครบครับทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็วิงแซบนะครับ ไม่ต้องจิ้มซอสนะครับเป็นในตัวของ วิงแซบอยู่แล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกันในวันอังคารนะครับ ซึ่งมีโปรเด็ดๆจาก KFC นะครับ มาฝากกันวันนี้วันอังคารหลายๆคนนะครับ ก็คงจะพอทราบนะครับว่า KFC มีโปรเด็ดๆประจำวันอังคารนะครับ ซึ่งกลับมาแล้วนะครับ เราจะพาไปดูโปรของ KFC นะครับว่าเด็ดยังไงคุ้มยังไงนะครับ เราไปที่ร้านกันก่อนเลย แล้วกลับมารีวิวในช่วงหน้ากันนะครับ ไปที่ร้านก่อนเลยครับ KFC โปรวันอังคารเพียง 199 บาท ไก่ 12 ชิ้น 9-23 มิถุนายน 63 นี้เท่านั้น เราไปสั่งที่ร้านกันมาแล้วนะครับ ชุดนี้คุ้มๆนะครับ จาก KFC โปรวันอังคารนะครับ ราคาเพียงแค่ 199 บาทนะครับ ดูกันชัดๆเลยครับ ชุดโปรวันอังคารนะครับ เพียง 199 บาท คุ้มๆนะครับ เอาละครับ เรามาดูข้างในกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมๆกันนะครับ ข้างในนะครับจะเป็นกล่อง KFC กล่องใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีซอสนะครับ นี่ครับ เป็นซอส พริกนะครับ แล้วก็ ซอสมะเขือเทศนะครับ ก็ให้มาพอสมควรนะครับ ส่วนในกล่องนี้นะครับ ใหญ่ๆนะครับ มีอะไรบ้าง จากราคา 199 บาท เรามาเปิดพร้อมๆกันเลยครับ ดูข้างในกันเลยครับ โอ้โห นี่นะครับ จะมีไก่ทอดนะครับ รู้สึกว่าจะมีทั้งหมดนะครับ 6 ชิ้นนะครับ คุ้มมากๆครับสำหรับชุดนี้ นี่ครับ ไก่ทอด ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็มีนะครับ วิงแซบครับ จะมีทั้งหมดนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ เป็นฝั่งละ 3 ชิ้น ก็มีทั้งหมด วิงแซบ6นะครับ แล้วก็ไก่ทอดอีก 6 ชิ้นนะครับ เราหิวกันแล้วครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันก่อนครับ ก่อนอื่นเราใส่ซอสในถ้วยกันก่อนเลยนะครับ เราเตรียมซอสกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดไก่ใส่จานกันต่อครับ จัดจานกันเลยครับ เริ่มที่ไก่ทอดนะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ เราจะมาดูนะครับ 3 ชิ้นแล้วครับ มีปีกไก่ด้วย ตามด้วยน่องนะครับ แล้วก็ ครบครับทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็วิงแซบนะครับ ก็ 6 เหมือนกัน ทั้งหมด 12 ชิ้นนะครับ แบ่งเป็นไก่ทอด 6 วิงแซบอีก 6 อ่ะ นี่ครับ โปรวันอังคาร 12 ชิ้น ไก่ทอด 6 วิงแซบ 6 คุ้มๆ จาก KFC ครับ หิวละ เดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยครับ หิวแล้วครับ เรากินพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ จะบอกว่าชุดนี้นะครับไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะสั่งน้ำนะครับ สั่งเพิ่มจากข้างนอกได้นะครับ นี่ครับ ส่วนชุดนี้เราเริ่มกันเลยครับ จิ้มซอสเยิ้มๆเลยครับ อร่อยครับ คุ้มค่ามากๆครับ ในชุดนี้ครับ ไก่ถึง 12 ชิ้น แบ่งเป็นไก่ทอด 6 วิงแซ่บอีก 6 ครับ วิงแซ่บครับ เผ็ดจัดจ้านเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องจิ้มซอสนะครับเผ็ดในตัวของ วิงแซ่บอยู่แล้ว แต่จะบอกว่านะครับชุดนี้ต้องสั่งเฉพาะ วันอังคารเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับ หิวๆแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการสั่งชุดนี้ก็ ต้องเน้นว่าเป็นวันอังคารเท่านั้นนะครับถึงจะมีโปรคุ้มๆแบบนี้ครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหากว่าต้องการ ให้เราไปรีวิวเมนูไหนหรือว่าโปรไหนๆนะครับคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้กันมาได้นะครับเราจะตามไปรีวิวครับถึงที่นะครับ ตามด้วยวิงซับต่อ อร่อยครับ คุ้มมากๆ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอลาต่อกันนะครับ คุ้มๆแบบนี้ อร่อยเลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อร่อยต่อกันนะครับ คลิปจบแล้ว อ๋อ จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็จะกด Subscribe ใช่ไหม กดเลยครับ กดเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ ไปละ แล้วพบกันใหม่